สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Mama แล้วนะคะ วันนี้นะคะ Mama จะมาพูดเกี่ยวกับนะคะ ประเพณีชิจิโกะซังนะคะ หรือว่าประเพณีรับขวัญนะคะของเด็กญี่ปุ่นค่ะ ก็ ประเพณีนี้นะคะจะจัดขึ้นทุกปีนะคะ ทุกๆวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูประวัติความเป็นมากันนะคะ ว่าพิธีกรรม วัฒนธรรมของญี่ปุ่นอันนี้นะคะ มีความเป็นมายังไงนะคะ ก่อนดูคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ประเพณี 753 ที่ญี่ปุ่นคืออะไร ประเพณีนี้นะคะเรียกว่าชิจิโกะซังค่ะ เป็นประเพณีนะคะที่อวยพรแล้วก็รับขวัญเด็กๆค่ะ ให้มีอายุยืนยาวแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ งานนี้เด็กๆจะใส่ชุดกิโมโนค่ะ ไปขอพรที่ศาลเจ้านะคะ แล้วก็ถ่ายรูปกันที่สตูดิโอค่ะ จะทำกันตอนนะคะ เด็กๆที่มีอายุนะคะ 3 ขวบ 5 ขวบ แล้วก็ 7 ขวบค่ะ งานนี้นะคะจะจัดขึ้นทุกปีค่ะ ในวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวในช่วงนี้นะคะ อาจจะเห็นนะคะ เด็กๆญี่ปุ่นนะคะ ใส่ชุดกิโมโนนะคะ ไปขอพรที่ศาลเจ้ากันค่ะ เด็กผู้หญิงนะคะจะทำกันตอนนะคะ 3 ขวบ 5 ขวบ 7 ขวบนะคะสำคัญสุดค่ะ ส่วนเด็กผู้ชายนะคะจะทำตอนอายุ 3 ขวบแล้วก็ 5 ขวบสำคัญสุดนะคะ งานนี้ก็ได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะ กับครอบครัวด้วยค่ะ ทำไมต้องมีประเพณีชิจิโกะซัง ในสมัยก่อนนะคะ เด็กๆญี่ปุ่นนะคะ สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ แล้วก็เสียชีวิตกันเยอะมากๆนะคะ ทางญี่ปุ่นนะคะเลยมีประเพณีนี้ขึ้นมาค่ะ เป็นประเพณีรับขวัญเด็กๆนะคะ เพื่อให้เด็กๆนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีชีวิตที่ยืนยาวค่ะ ประเพณีนี้นะคะทำกันมายาวนานมากค่ะ ญี่ปุ่นถือเป็นประเทศนะคะ ที่ยังคงรักษาวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็ประเพณีของตัวเองไว้อย่างเหนียวแน่นเลยค่ะ การถ่ายรูปชุดกิโมโนในสตูดิโอค่ะ ประเพณีชิจิโกะซังนะคะ เด็กๆก็จะใส่ชุดกิโมโนนะคะ ไปถ่ายรูปกันในสตูดิโอค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงค่ะ ไปดูกันค่ะ
ね、お兄ちゃんもね、傘持ってたもんね。あら、上手。二人とも上手だこと。
お利口さんだ。
ในสตูดิโอนะคะก็จะทำกันตอนนะคะเดือนตุลาค่ะ และก็จะมีนะคะการเช่าชุดกิโมโนนะคะไปทำพิธีในศาลเจ้าด้วยค่ะ
見てたかしら。お兄ちゃんが隣にちょっと待っててね。
บางทีนะคะการถ่ายรูปนะคะก็จะรวมนะคะราคาอยู่แล้วนะคะว่าเราสามารถเช่าชุดนะคะกิโมโนไป
ちょっと下げますね。はい、じゃあここの黒い丸のところ見せてください。
ถ่ายรูปในศาลเจ้าได้ค่ะ
あ、とっても上手に見えてますね。
การถ่ายรูปก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
ここだよ。そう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 、とっても上手です。
ตอนนี้ที่อายะทำนะคะก็อายุ3ขวบนะคะ แล้วก็พี่ริวอายุ5 ขวบค่ะ
また見に来てるね。あれ？あやちゃんだ。ねえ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 、さっきさピヨンって飛ばしてくれたけど、またやってくれるかしら。ああ、今足が動こうとしなかった。足はそのままだからね。足はぴったんこのままだよ。あ、それだそれだ。ドドドドド。わあ。
รอนะคะเด็กๆนะคะให้ยิ้มนะคะ แล้วก็จะได้ถ่ายรูปได้ค่ะ ส่วนในมือที่เด็กๆถือนะคะ ก็จะเป็นถุงนะคะ ใส่ลูกกวาดนะคะ เป็นแท่งยาวๆนะคะ เพื่อแสดงอันนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีนะคะ เพื่อให้เด็กๆนะคะ มีอายุที่ยืนยาวเหมือนกับลูกกวาดค่ะ ส่วนราคานะคะ การถ่ายรูปในสตูดิโอของญี่ปุ่นนะคะ ก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ แล้วแต่เราเลือกนะคะว่าเราจะเอาแพ็กเกจไหนนะคะ การถ่ายรูปชิจิโกะซังนะคะ แบบใส่ชุดกิโมโนของเด็กๆนะคะ ถือว่าเป็นความทรงจำในวัยเด็กของเด็กๆด้วยค่ะ แล้วก็ได้เป็นการนะคะ ถ่ายรูปครอบครัวด้วยค่ะ การทำพิธี 753 ที่ศาลเจ้าค่ะพิธีนี้นะคะ เด็กๆจะใส่ชุดสูทนะคะ หรือว่าชุดกิโมโนก็ได้ค่ะ ไปทำพิธีที่ศาลเจ้านะคะ งานนี้นะคะจะทำกันในวันที่ 15 พฤศจิกายนค่ะ ของทุกปีค่ะ หรือว่าวันเวลาตามที่เราสะดวกก็ได้นะคะ แต่เป็นภายในเดือนพฤศจิกายนค่ะ พิธีนี้นะคะจะมีการสวดมนต์นะคะ ภาวนาต่อเทพเจ้าชินโตค่ะ หรือที่เราเรียกว่านะคะ พิธีโนริโตะค่ะ แล้วก็จะมีพิธีโอฮาไรนะคะ เป็นพิธีขับไล่วิญญาณและความชั่วร้ายค่ะ พิธีนี้นะคะทำโดยพระชินโตค่ะ เป็นผู้ประกอบพิธีนะคะ และเป็นความเชื่อทางศาสนาชินโตค่ะ หลังจากทำพิธีสวดมนต์เสร็จนะคะ ก็จะถวายเงินให้กับศาลเจ้าค่ะ หรือเรียกว่าฮะสึโฮเลียวค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีชิจิโกะซังนะคะ งานนี้ค่ะเด็กๆก็จะได้รับนะคะ ลูกกวาดแท่งยาวสีแดงสลับขาวนะคะ ทำจากน้ำตาลค่ะ หรือเรียกว่าชิโตเซอาเมะค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกค่ะ เชื่อกันว่านะคะ ถ้าได้กินลูกกวาดแท่งยาวอันนี้นะคะ ทำให้มีอายุยืนยาวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เอาวัฒนธรรมและประเพณีของคนญี่ปุ่นมาฝากกัน หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ